เคยไหมคะ ที่เรามองคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ หรือไม่เหมาะสม แต่คุณรู้ไหมว่า บางครั้งที่เรารู้สึกแบบนั้น อาจเป็นเพราะเรากำลังมองผ่านกระจกสีดำที่มืดมน และเต็มไปด้วยอคติ วันนี้ฉันอยากชวนทุกคนมาเปิดใจ มองคนอื่นด้วยสายตาที่ใสสะอาด และค้นหาความงดงามที่แท้จริงในตัวเขา แทนที่จะปล่อยให้กระจกสีดำมาบดบังความจริงเหล่านั้น อย่ามองคนอื่นผ่านกระจกสีดำ คนที่ชอบนินทานั้นมักมองคนอื่นด้วยใจที่หยาบช้า ไร้วิจารณญาณ ใจแคบ มองคนอื่นผ่านกระจกสีดำแห่งใจตัวเอง คนเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปในสังคม แต่เราต้องจำไว้นะว่า ทุกครั้งที่เราว่าคนอื่นเลว คนอื่นไม่ดี ก็เท่ากับเราประจานความดำมืดในใจตัวเองออกมา แค่เห็นสิ่งไม่ดีของใคร จงเตือนตัวเองว่า อย่าทำ อย่าเลียนแบบ นั่นแหละจึงเป็นวิถีของนักปราชญ์ ถ้าเอาไปว่าร้ายนินทา ก็จะเรียกว่าวิถีคนพาล